เมืองมีสีครับคุณนายนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาโพครับประเมินต้อนรับหน่อยครับ โอ้คุณนายนายกอยู่ช่วยวิ่งเลยน้องพี่สุดยอดมาครับคุณนายจินดาเมืองมีสีนาโพ ไม่แต่ว่าแกคุณนายอยู่หน้านี่จางดาวหน้านี่แสดงว่าแกสุดยอดนี่แกสุดยอดนี่แสดงว่า ก็เสียงทีมงานนายกเลี้ยงทีเออ นายก
ในการอยู่รวมในสังคมประเพณีวัฒนธรรมเราต้องยึดในการเลี้ยวเองกันแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเน้นหลักการในส่วนรวมในการอยู่รวมในสังคมครับขอบคุณมากครับ
นะครับทีมงานก็รอครับขอบคุณมากครับตอนนี้ทีมงานก็ได้โชว์ต่อหน้ากรรมการห้านาทีนะครับโอ้ สวยงามมากครับ ข้างหลังเราคือทีมงานครับ อ่าตำนานเกินเนี่ยตำไว้นานตำวันใดจะตำนานเลยนะโบ
เรามีลงแป้นรวนมีพร้อมนะครับ
เพ่นหัวใช่ไหมพี่
นี่เรียบร้อยครับ
อ่า
ไก่เก็ตไก่เมยนวดได้นะครับเป็นไรตอนนี้ก็เป็นส่วนใหญ่แล้วก็
สุดยอด
ผู้ยาวผู้ปามตามตรงรถนะครับ
ครับ ครับผม
หลักฐาน
ครับจะให้มีเวลาการได้รวมสนุกกันเราสืบสานกันมีนะครับผม
เอาเรื่องโทษแล้วนะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่กับนั้นครับขอบคุณกับนั้นชอบกับน่ารักมากครับ
เรื่องจำไม่ไก่ได้ผมต้องแต่งตัวเดี๋ยวที่ที่เพชรมาก็
<laughs> ช่างกันเป็นลมอยู่ไอ้มาก็เรียกเราเนี่ย สุดยอดครับโอเคครับเคลื่อนได้เลยครับนางรำครับอ่า
โอ้ ย วายโอ้ยรุ่นมาการแต่งตัวเต็มร้อย
ช่วยช่วย ช่วยช่วยการซักซ้อมเฉยๆมันไม่ได้หรอกต้องมีการซักซ้อมนะครับ
เมื่อก่อน
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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  อ่าเคลื่อนได้เลยตอนนี้ครับ ขบวนเคลื่อนได้เลยครับเวลาหมดแล้วเนาะโอเคครับเคลื่อนได้เลยครับปรบมือให้กับขบวนฟ้อนรำหน่อยเลย อ่ารำไปเลยเลยครับเดินไปเลยครับสวยงามครับสุดยอดครับริ้วขบวนเลยนะครับ ครับส่งไปได้เลยนะครับสวยงามนะครับ สุดยอดครับโอ้ตรงนี้มีเยอะเลยนะครับ